ที่จอดอยู่ในชานชาลาที่ 3 QSY 5245 ตอนนี้ 6:01 นาทีที่สถานีกรุงเทพ hualamphong วันที่ 10 เดือน 11 2566 ฝนเทลงมาสาดกระหน่ำเลย แต่เจ้าหน้าที่ก็พร้อมและเตรียมงานทำงาน แข่งกับสายฝน
มาพร้อมกับสายฝนโปรยปลาย ที่ถล่มเมืองกรุงอยู่ณตอนนี้ขบวนที่เห็นอยู่เป็น ริ้วรถ ขบวน201กรุงเทพ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ก็ใช้หัวรถจักร5245ที่จะลากริ้วขบวนเข้ามาจากที่ hualamphong ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังดูแลทำความสะอาด เอี่ยมแน่นอน เห็นว่ามีตู้เสบียงด้วยนะ
ตอนนี้ที่จอดอยู่ในชานชาลาที่ 3 ก็จะเป็นขบวนพิเศษที่ 921 QSY 5245 นำริ้วของขบวนพิเศษท่องเที่ยวที่ 921 เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในวันพรุ่งนี้ กำลังจอดอยู่ในชานชาลาที่ 3 วันนี้ได้ยินว่ามีตู้เสบียงพ่วงมาด้วย
กำลังเคลื่อนตัวออกจาก ชานชาลาที่ 7
ชานชาลาที่ 7 ค่ะ เป็นขบวนธรรมดาที่ 383 กรุงเทพฉะเชิงเทรา
ก็ได้รถ ดีเซลรางครับ
ตรงเวลา สำหรับวันนี้ ไล่ขบวนธรรมดาที่ 313 ออกไป ต่อไปก็จะมารอขบวนธรรมดาที่ 284
ที่รถเป็นรถขบวนแรกที่เดินทางมาจากจุดเสม็ด ก็คือขบวน284ไม่มันแค่นั้นแหละ
วันนี้ถือเป็นเรื่องราวพิเศษอีกวัน
แต่พิเศษคือ
ของขบวนธรรมดา 284 จะพ่วงรถไฟไทยทำมาด้วย
รถพ่วงรถ
เราก็เลยไม่พลาดค่ะ ที่จะเข้ามาในสถานีกรุงเทพ hualamphong วันนี้
ในประเทศเล็ก
เข้ามาก็ท่ามกลางสายฝนกระหน่ำเลย
บขส.จะเอาได้นะครับ 32 ล้านบาทรถงาน
มารอดูรถไฟไทยทำ ทั้งทุนวิจัยและการสร้าง ครั้งแรกของคนไทย ไทยทำไทยใช้คนไทยต้องมาก่อน32 ล้านสำหรับ ตู้รถไฟไทยทำวันนี้พิเศษมากๆพ่วงเข้ามากับขบวนธรรมดาที่284
ที่นั่งเก้าอี้อะไรก็ดูดีไปหมด
ขบวนพิเศษที่1171กรุงเทพลาดกระบัง เข้าไปจอดในชานชาลาที่9จะออกจากสถานีกรุงเทพ 6:50 น.ค่ะสำหรับขบวนนี้ เสียดายวันนี้ไม่มีสปรินเตอร์น่าจะเตรียมไว้สำหรับขบวนพิเศษพรุ่งนี้997
บางวันก็เอาสปรินเตอร์มาวิ่งนะฮะ ใครได้ขึ้นนั่งก็ถือว่าโอ้โหเป็นบุญก้นเลยแหละครับ เพราะบางคนไม่เคยนั่งนะผมก็ไม่เคยนั่งสปรินเตอร์ได้ยินแต่เขาพูดกันตั้งแต่สมัย เด็กสมัยก่อนเขาวิ่งกันเยอะเลยนั่งไปไหนก็ต้องนั่งสปรินเตอร์ คือมันดีมันรถแอร์มันวิ่งดี
ขบวนธรรมดาที่284 ค่ะ
มาแล้วนะครับ
วันนี้เป็นวันแรกที่ต้นทางปลายทางเป็นจุดเสม็ด
2 ล้าน
เมื่อกี้เสียงเจ้าหน้าที่ประกาศก็จะบอกว่าบ้านพลูตาหลวงและจุกเสม็ด
ก็จะมีทั้งรถไฟฟ้ากำลัง9คันรถนอนปรับอากาศชั้น2 79คัน
สำหรับตู้รถไฟไทยทำก็จะมี
ปรับอากาศชั้น 2กับบริการ9คัน
เป็น Luxury Class ค่ะ
ชั้น 1 9คัน
25 ที่นั่ง
รถพิเศษปรับอากาศ
Inspiration จาก Business Class เครื่องบินเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กับผู้โดยสาร
เฉลี่ย
เข้ามาแล้วค่ะ
เรียกว่ารถไฟฟ้า ราคาไม่ค่อย
สำหรับรถไฟไทยทำ 25 ที่นั่งจะแบ่งเป็น
เทียบกันแล้วถ้าอายุ30 ล้าน
Super Luxury 8 ที่นั่ง Luxury 17 ที่นั่ง ถ้ามีโอกาสขึ้นไปด้านบนจะรีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน มาแล้วค่ะ หัวรถจักรที่ลากเข้ามาอันสตอม 4411 หมายเลขสวยมาก สวยงามสุดๆค่ะ สำหรับรถไฟไทยทำ ของบ้านเราก็จะเป็นการร่วมมือระหว่างรฟท.ภาคเอกชนบริษัทกิจการร่วมค้าไซโนเจน ปิ่นเพชรและนักวิจัยของไทยค่ะ เป็นการพัฒนาร่วมมือกันค่ะ ของเอกชนและการรถไฟแห่งประเทศไทย สวยงามมาก อันสตอม CC11 ที่นำพา ตู้รถไฟไทยทำเข้ามาในสถานี hualamphong เป็นวันแรกเช่นกันที่ต้นทางปลายทางเป็นจุกเสม็ด สำหรับรถไฟไทยทำสวยหรูมาก เป็นคันแรกที่ ทำโดยคนไทย เป็นแบบ Luxury Class ค่ะ ทั้งหมด 25 ที่นั่ง แบ่งเป็น Super Luxury 8 ที่นั่ง และ Luxury 17 ที่นั่ง ใช้วัสดุอุตสาหกรรมในไทย โครงสร้างของตัวรถออกแบบด้วยระบบ Space Frame Modular Concept ตอนนี้ปู่ GEK กำลังจะลากริ้วของ 284 ออกไป มาดูว่าจะพ่วงรถไฟไทยทำออกไปด้วยหรือไม่ เสียดายค่ะ เป็นตอนกลางคืน ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะยังจอดไว้ที่สถานีกรุงเทพ hualamphong หรือไม่ รถไฟไทยทำถูกลากออกไปกับริ้วขบวนธรรมดาที่ 284
ก็จะไปเปิดดู
สวยงามจริงๆ
โอ้สายฟ้าลงมาพอดีเลย ตัวรถนี่ดูอ้วนใหญ่กว่ารถ มอเตอร์สอง
ถ้าใช้กับ QSY น่าจะพอดี หัวรถจักรตามออกไปค่ะ วันนี้ Alstom 4411 สำหรับรถไฟไทยทำความเร็วสูงสุดทำได้ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ว่าเป็นการพัฒนาที่
เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน
ร่วมกันร่วมกัน ดีกว่า สนับสนุนจากภายนอกเริ่มต้นแล้วต่อไปก็
สามารถ ตอบลายได้ถึง 11 สาย
ช้าหน่อยไม่เป็นไรครับ
สำหรับรถไฟไทยทำ
ของตัวเอง มีอาการอะไรเข้ามาช่วยอยู่แล้วเนี่ยการบริการต่อไปน่าจะเร็วขึ้นดีขึ้นอะไรเนี่ย
สุดขอบฟ้า
แล้วเมื่อการรถไฟมีกำไรมากขึ้นนะครับจากก
ตอบโจทย์ ระยะเวลา 20 ปี เราจะสามารถผลิตรถไฟแบบนี้ได้ถึง 2,000ตู้
ารให้บริการไม่ว่าจะเป็นรถสินค้าหรือว่ารถโดยสาร ก็จะ สามารถนำกำไร
เพื่อลดต้นทุนในการนำเข้าจากต่างประเทศ
พัฒนา ได้ต่อ
ขบวนพิเศษช่วยโดยสารที่ 1171 ออกจากสถานีกรุงเทพ สำหรับขบวนนี้ก็ถือว่า ช่วยผู้โดยสารได้เยอะเลย เป็น feeder กรุงเทพลาดกระบัง เป็นขบวนเดียวขาออกแล้วก็จะกลับเข้ามาในสถานีกรุงเทพอีกที สองทุ่มครึ่ง
เพิ่งจะมาถ่ายขบวนนี้แหละ ทุกปีจะวิ่งผ่านนะครับไม่ได้มาถ่าย ก็เป็นพระจอมเกล้านะครับ
เสียดายวันนี้ไม่ใช้ Sprinter ถ้าใครที่อยากจะเห็น feeder โดย Sprinter สามารถเข้าไปดูในคลิปของโรสได้ค่ะ
ทำขบวน
ได้รีวิวแบบจัดเต็มไว้
แล้วก็แต่ วันหยุดนะพรุ่งนี้วันเสาร์ เดียวกันหรือเปล่า อันนี้จะเป็นตู้
เดี๋ยวเรากลับมาที่ขบวนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ เมื่อกี้ที่เห็นหัวรถจาก QSY 5245 ตอนนี้กลับไปที่บางซื่อ พรุ่งนี้จะกลับเข้ามาใหม่ แต่ไม่รู้จะเป็น หัวรถจักรคันเดิมหรือไม่ สำหรับหัวรถจักร 5245 เคยทำขบวนเมื่อวันเสาร์ที่ 4 ขบวนพิเศษที่ 995 เป็นขบวนของนายกรัฐมนตรีที่ไปดูงาน แหลมฉบังค่ะ เจ้าหน้าที่กำลังเร่งทำความสะอาด เพื่อที่จะใช้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับขบวนนี้เมื่อจอดบนเขื่อนสวยมากค่ะ มีทั้งตู้พิเศษ JR West เป็นทั้งตู้นั่งตู้นอนก็มี และวันพรุ่งนี้จะมีพ่วงตู้เสบียงไปด้วย ทั้งตู้เพลสทีจ ถือว่าพิเศษมากๆค่ะ รถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปีนี้ ตอนนี้ปู่ GEK กำลังลากริ้วของขบวนธรรมดาที่ 284 มีพ่วงตู้ของ 985 เข้ามาด้วย เข้าไปจอดในชานชาลาที่ 11 ครั้งแรกที่เห็นลากยาวขนาดนี้ เป็น 20 ตู้ค่ะ เป็นทั้งตู้สินค้า ตู้โดยสาร
เอาละจบกันเพียงเท่านี้แหละครับ
มาต่อกันอีกสักหน่อยค่ะ หลังจากเมื่อคืน ขบวน 284 ได้นำตู้รถไฟไทยทำเข้ามาจอดไว้ในสถานีกรุงเทพ เช้าๆมาก็ยังจอดอยู่ในชานชาลาที่ 3 เดี๋ยวนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน สวยๆ มองชัดๆ โดยพื้นจะเป็นแบบสีขาว และมีริ้วคาดเป็นสีแดง เป็นเส้นโค้ง สวยงามทีเดียว สำหรับรถไฟไทยทำ จะเปิดให้บริการราวปลายปี 2566 และต้นปี พ.ศ. 2567 ตรงนี้ก็คือเจ้าหน้าที่กำลังทดสอบระบบค่ะ แต่ยังไม่เปิดให้ เข้าไปชมด้านใน รถก็ได้ถ่ายรอบๆ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน หวังว่าคงจะพอชื่นใจได้บ้าง สำหรับรถไฟไทยทำคันแรก ที่ออกมาให้พวกเรายนโฉมกันในปลายปี พ.ศ. 2566 นี้ ดูยังไงก็สวย โออามาก เพราะต้นแบบมาจากการบริการ แบบ First Class Business Class จากสายการบิน และรถไฟความเร็วสูง ด้านในจะมีที่นั่งทั้งหมด 25 ที่นั่งค่ะ เสียดาย ตอนที่เขาเปิดให้ชมด้านใน ทำงานเลยไม่ได้เข้าไป ก็ได้มาถ่ายแค่ด้านนอกให้ชมกัน ขณะที่ถ่ายอยู่นี้ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการเซตระบบ ตรวจสอบความเรียบร้อย ทั้งด้านในและด้านนอกมีการ installing ระบบเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆค่ะ เพื่อที่จะ ให้สมบูรณ์แบบมากที่สุด สำหรับรถไฟไทยทำคันแรก ถึงแม้ว่าจะยังไม่สมบูรณ์แบบหรือยังไม่ perfect แต่คิดว่าอนาคต ต้องดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะถ้าเรามีครั้งแรก มีคันแรก คันที่2 คันที่3 ก็หวังว่าจะตามมาสำหรับรถไฟไทยทำ ถือเป็นอีกหนึ่ง big project ของรฟท.และภาคเอกชนที่เปิดโอกาสให้มีโครงการนี้เกิดขึ้น ขณะที่ส่องรถไฟไทยทำอยู่ อู่ GEK 4025 ก็ทำหน้าที่สับเปลี่ยนลากจูงในย่านสถานีกรุงเทพตามปกติ อู่ 4025 ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นปู่ GEK ที่แรงมากๆเลยทีเดียว เวลาที่ทำสับเปลี่ยนในย่านสถานีกรุงเทพ จะได้ยินเสียงคำรามตลอดเวลา คลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วค่ะ หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนที่เฝ้ารอคอยว่าเมื่อไหร่รถไฟไทยทำจะได้ออกมาให้เรายนต์โฉมกัน วันนี้ก็นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันเล็กๆน้อยๆเป็นภายนอก และมีการนำลากเข้ามาในสถานีกรุงเทพ hualamphong เราก็เลยได้มีโอกาสมาถ่าย ถ้าท่านใดที่ถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของ Rose on Train สำหรับคลิปนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ